ทุกคน เปิดกระสอบอีกลูกหนึ่งหรือลูกสุดท้ายแล้ว สิงโตชมพูมา เชิญท่านคุณลูกค้าเชิญคุณลูกค้าเชิญคุณลูกค้าตัดกระสอบให้หน่อย
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจัดให้
เราต้องเปิดคลิปเราเปิดคลิปแบบไม่ง่ายนะ
อ่า
สิงโตชมพูมงกุฎอีกลูกหนึ่ง
อ่า
ซ้ำซ้ำแบบเพื่อความแบบให้คนดูแบบอะไรนะ
หายสงสัย
เออว่ามันมันมันออกมันออกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราต้องเวลาเปิดเราก็ต้อง
มันมันเจ๋งจริงหรือเปล่า เออ
test หลายๆลูกใช่ไหม
ใช่
test หลายๆลูก เห็นชัดอยู่นะบางเนาะ
ชัดชัดชัด
เฮ้ยอธิษฐานจิตก่อนดิ
นี่อธิษฐานอ่าอีกอธิษฐานได้
เอาเลยนะเมื่อกี้ขอแค่มีแบบว่าคิดมา Slipknot มา
อธิษฐานละห้าตัว
เอาแมนสันด้วยป่ะ
อืม
เอาแมนสันมาสามตัวเนี้ย ไม่เอามาไม่รู้
สามตัวตรงเลย
เอาลุย
อ่ะลุย
ก่อนไปรับชมคลิปนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
อ่ะพี่กดตรงนู้นก่อน โอ้โหแน่นปึ๊กเลยอ่ะ ใจสั่งมาแล้วโอ้เสียงดัง
แต่มันรัดแน่นดีนะ
ของชัดนี่นี่คือว่าของมันแท้ ที่รัดหลวมๆว่ามันเป็นงานก๊อป
รัดหลวมนี่ก๊อปเลยเหรอ่ะ
ก๊อปดิ
อีนี่นะอย่าทะลุทะลุเสื้อนะ
ทะลุอะไรไปทะลุแมนสันแล้วยุ่งเลย เดี๋ยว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 
มาตัดอีกเส้นก่อน
ไป ความหล่อเราไม่ปานีใคร
อืม
อย่าบังใคร
เปิด สักราช
ที่จุดใต้บังนิดนะเดี๋ยวเดี๋ยว
มา สิงโตมงกุฎชมพูทุกคนก็อยู่บนนี้สองป้ายเลยนะสิงโตมงกุฎชมพูนะเบอร์สอง
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่บังไม่ถ่ายเลย
มันขาดหน่อยมันขาดหน่อย เห็นเปล่า อ่ะนี่แหละมันขาด อืม มาตัวแรกเฮ้ย
อ่ะตัวแรก
ลายสวยอยู่ตัวแรก
อืม
นี่นะไปเรื่อยๆเนาะ
อืมไปเรื่อยๆ
ลายสวยก่อนลายสวยเราไว้นี่ เอาไว้ตรงนี้ก่อนหัวไว้มันตัด ดูไปเรื่อยๆนะอย่าอันไหนแบบว่าลายปังๆก็จะหยิบให้ดู
Bluetooth mode.
นี่เราจะกินเอาไว้ก่อนตรงนี้
อาทิตย์นี้รู้สึกว่าเขาจะเปิดสามลูกแล้วนะฮะ
แล้วค่ะเอาถ้ามันถ้ามันมีหัวขายได้ก็ต้องก็
ลูกนี้ลูกที่ ลูกลูกนี้ลูก
ก็จะเปิดไว้หน่อย
ลูกนี้ลูกที่เท่าไหร่นะที่สามไหม
ลูกที่สาม
อ่าลูกที่สามแล้วอาทิตย์เดียวนะฮะสามลูกนะคนเดียว
น้ำสองเต็มบ้าน
ซุป Superjeew นะฮะซุปเปอร์จิ๋วนะฮะ
น้ำสองเต็มบ้าน
ฝากติดตามแล้วก็อุดหนุนหน่อยนะฮะ
ลายพาสเทลเนี่ยสวยๆลายแบบผู้หญิงชอบเนาะพาสเทล
โอ้โหตัวนี้หล่อเลย
ขายผู้หญิง เอ้าอะไรนะ เฮ้ยสวยอยู่
คาราบาวคาราบาว
คาราบาวอ่ะ ใคร
ไอ้นี่หนุ่มทรานซิสเตอร์ไง
เออ
สมัยเก่าอะสมัยสองสี่เก้าเก้าอะ
เออ
ไอ้หนุ่มทรานซิสเตอร์ไง
อืมสวย ได้งานแบบว่าลายลายมันงานขายเนาะเยอะเนาะ ก็ผมเปิดได้ลายสกรีนเหรอ เรียกว่าดวงได้อยู่หรอ ดวงมาอยู่เว้ย นี่สภาพมันใหม่นะฟัง สภาพใหม่ๆเลย เป็นอะไรเนี่ย แอนวิลสองพันต้น
เห็นวิวน้ำเงิน
แอนวิลแดง
แดง
อืมสองพันต้น ขอปลังๆหน่อย
อ่ะมาแล้วครับ เอ ซี ดี ซี
วงมาแล้ว เอ ซี ดี ซี ตัวหนึ่ง
ขายเลยไหมขายเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราไปขายในเพจเดี๋ยวไปในเพจเดี๋ยวให้ติดตาม
อ๋อนึกว่าจะขายตอนนี้เลย
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ไปติดตามในเพจมาอีกตัวหนึ่งต่อเนื่อง
อ๋อ F เอฟ ซี ไปติดตามที่เพจกันแล้วกันนะ
มา กินเรกินเร กินเรมาสองตัวในวง
ซุปเปอร์จิ๋วนะครับซุปเปอร์จิ๋วเอาตัวนั้นก็วงใช่ไหมกินเดีย
วงกินเดเฮ้ยใหม่ๆเลยเอ็น
โอเครู้เรื่อง
เอส แอล มีติ๊กเกอร์มีติ๊กเกอร์ด้วย
อ่า สภาพเสื้อ
ภาพใหม่
สภาพใหม่มากๆเลยนะครับเสื้อนะ
ไอ้กิฟ
เดี๋ยวมาหาว่าเออมา ร้านบังไม่บริการเลยเลยบัง
ลายลายการ์ตูนสวยเฮ้ยลายการ์ตูนงานเก่าด้วย
เอองานเก่าตัวนี้เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ไปเก้าศูนย์นะฟุตดำ
อ่าไฟเก้าศูนย์นะ
ฟุตดำฟุตดำไปเก้าศูนย์
สภาพกิ๊บเลย
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรทุกคนเดี๋ยวขอก้อนหน่อยนะครับผม มิกกี้ มิกกี้เมา ลายนี้เห็นสวย อ๋อตาวาย วาย เด้งเออลายสวย ซีสวยเลย เริ่มอยู่กลางๆแล้ว เฮ้ย ลืมชื่ออะไรชื่ออะไร สวยเลยตัวนี้ การ์ตูนว่ะ เบลลี่ป่ะวะเนี่ยเบลลี่เหรอ เบลลี่ใช่ไหมนะ เบลลี่หรือเปล่า อ๋อเบลลี่เบลลี่นักร้องนักร้อง รายนี้ไม่ค่อยเจอด้วย สวยเลย อ่ะ The Beatles อีกตัวหนึ่งนี่
อืมเป็นแอดมิน
อ่ะ The Flash ขาดขาดเยอะกว่า มันน่าจะตัดโดนเมื่อกี้
นี่ มันไปโดนอะไรตรงกลางรูปเลย
อืมลายปลายปลาไม่สวย
รับพิมพ์รับ โอ้โหย
กี่นาทีแล้วบ้าง
มองไม่เห็นว่ะ อ๋อสิบแปด สิบแปดห้าสิบ
เออนักร้องป่ะ สวยๆนะผู้หญิงนะผู้หญิง
ไหน อ่า อืม
เราจะกินสวยๆไว้ฝั่งนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยบัง
อ่ามาแล้วแมนสัน
ลายอะไรดูดิดูดิขอเดือดเดือดตัววะ สองพันต้นด้วย อืม อะไรอะ อะไรไม่รู้ คืออะไร เรื่องอะไรหนังหรือเปล่า ทูนตูนเหรอ ลายมันอยู่อะลายเดือดอยู่อะ อะไรดีอะไรดี ขอเดือดเดือดมาหน่อยเว้ยวันนี้ เฮ้ย เงียบว่ะ สอบนี้เงียบว่ะ
หนังอ่ะ
อ้าว
หนังอ่ะ
ยู เอส เอ แมว อ่ะฮาเล่ตัวหนึ่ง ฮาเล่มาละตัวหนึ่ง การ์ตูน รออยู่ในกล้องนี้แหละ เอ้าอะไรวะเนี่ย เมทัลลิก้าเออ
เม ติก้า อ่านป้ายด้วย
มีอะไรมาตัวนึงวะ สาม เอ เหรอ
สามเลยหน้าหลังเลยนะ
เค พี
หน้าหลังเลยนะ
เอ้ย เออมา
หลังก็สวย
มางานขายมาให้หน่อย
หลังเห็นหลังแล้ว
เห็นแล้ว ขอเตือนมาให้หน่อย เอ้า โรลลิ่งตัวนึง
อ่า
โอ้โห เฮ้ยหลังสวยอยู่
หลังสวยด้วย
เอาเว้ยได้งานขายกี่ตัววะ
อ่า
ชอบให้ใจไม่ดีตลอดเลย เปิดผิดฝั่งไม่รู้
อืม ข่าวไม่ออกเลย
เจอ อะไร
หน้าเป็นการ์ตูน
ในงานเก่า เปิดงานเก่า
หน้าเป็นการ์ตูน
ไม่ใช่ มาจะหมดแล้ว ลุ้นดึงดำ แต่มาลุ้นดึงดำหน่อย มีอะไรให้ลุ้นอีกเปล่า Jurassic Park โอ้โหเกือบทิ้งแล้ว Jurassic Park
อันนี้เสื้อวง
วงหรือเปล่า
อืม
ใคร นักร้องเหรอ
ขอป้ายหน่อยขอป้ายหน่อย
ป้ายไปไหน
นี่ไงป้าย
ก่อนจบไปตัวสิ อันนี้อะไรอันนี้งานเก่าเก้าศูนย์
โอ้โหตัวเดียว
สองตัวเจอสองตัว
สองตัว
เก้าศูนย์สองตัวเอ้า
โอ้โหตัวนี้
อะไร เวอร์นอม เวอร์นอมมา
อ่ะอีกตัวตัวสุดท้าย ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเคอยู่
การ์ตูน
การ์ตูน
การ์ตูนใช่ไหม
นั่นแหละไปตรงนั้นแหละเจ๋ว มุมนั้นอ่ะไอ้นิดอ่าอ่านั่นแหละ
ขาดไปแล้วไป
เอาเอาที่มันพอดูได้
มา
มา
สิงโตมงกุฎชมพูนะทุกคนนะนี่สิงโตมงกุฎชมพูเบอร์สองเบอร์สอง
อ่า
ยกกระสอบเท่าไหร่นะ
ยกกระสอบเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อยบาทเอ้ยไม่ต้องไป นี่นะทุกคน ป้ายสิงโตมงกุฎชมพูนะเบอร์สองนะยกกระสอบเจ็ดพันห้านะทุกคนนี่นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านที่เปิดกระสอบไปให้นะครับผมนะเออเดี๋ยวไปสรุปอีกทีนึงท้ายคลิปว่าได้อะไรบ้างนะครับผมนี่นะ มาทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปคลิปให้นะว่าที่ไปเปิดกระสอบได้อะไรมาบ้างนะครับผมนะตัวแรกนะทุกคนเมทัลลิก้านี่นะครับผม ตัวต่อไปนี่บิลลี่นะทุกคนนี่ บิลลี่ ได้งานขายได้เอ่อได้วงหลายตัวเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะประมาณนี้เลยทุกคน The Rolling Stone นะครับผม ลูกที่แล้วผมออกเปิดได้ตะเข็บเดี่ยวเยอะนะแต่ตอนนี้ก็ได้ตะเข็บเดี่ยวเยอะนะเยอะอยู่นะทุกคนได้อยู่ห้าหกตัวนะพอได้อยู่ นี่นะครับผมกินเดย์แต่ได้วงหลายตัวนะวันนี้ได้วงหลายตัวเลยลูกนี้ เอ ซี ดี ซี ส่วนใหญ่ออกสภาพดีนะเบอร์สองลูกนี้ทุกคนออกสภาพดีเบอร์สองผมก็จะเปิด ป้ายนี้เป็นประจำนะทุกคนนะส่วนใหญ่ The Beatles นะครับผมได้วงมาหลายตัวเลยนี่ ไอ คิว นะครับผม ฮาเล่ได้ฮาเล่มาตัวหนึ่งนะทุกคนได้ฮาเล่มาตัวเดียว นี่นะครับผมลายมันวงได้มาหลายตัวการ์ตูนเดี๋ยวมาดูได้การ์ตูนมาไหมนี่นะครับผมตัวนี้ลายหน้าหลังนะทุกคนตัวนี้ลายหน้าหลังเลย นี่นะลายทะลุหน้าหลังเลย นี่นะครับผม นี่ก็วงเมทัลนะครับผมนี่ ได้หลายตัวอยู่นะทุกคน นี่นะครับ ได้งานวงการ์ตูนการ์ตูนงานขายได้มาเยอะอยู่ทุกคนนี่เวนอมสวยมากตัวนี้ นี่นะครับผมนะซอมบี้ นี่ ได้งานขายเยอะอยู่ครับ สภาพส่วนใหญ่ได้สภาพดีๆสภาพใหม่ๆเลย ผมก็จะเปิดบ่อยไปนี้นี่ทุกคนตะเข็บเดี่ยวผมให้ดูนี่ ตะเข็บเดี่ยวงานเก่าได้อยู่หลายตัวนะครับผม นี่ งานเก่าตะเข็บเดี่ยวนะครับ ถือว่าออกดีนะทุกคนได้ได้ออกได้สภาพได้งานขายได้อะไรเยอะอยู่นะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะใครอยากนี่เดี๋ยวผมลืมลืมให้ดูตัวนี้ ทีเด็ดเลยทุกคนผมชอบมากนี่ตูนตัวนี้สวยมากไซส์ L นี่นะทุกคนใครแบบว่ากำลังมองหาอาชีพนะทุกคนนะจะเป็นอาชีพเสริมหรือใครจะแบบว่า เออเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับผมนะนี่ใครที่ต้องการยกกระสอบอะ ผมก็จะแนะนำป้ายนี้นะแบบว่ามือใหม่ใครต้องการยกกระสอบก็ผมก็จะแนะนำป้ายนี้เพราะว่าสภาพดีและเป็นเบอร์สองแล้วมีงานหัว ที่เป็นงานขายเนี่ยออกเยอะอยู่ทุกคนสามารถขายและคืนทุนได้ไวต้องบอกแบบนี้นะ สามารถขายและคืนทุนได้ไวนะครับเนี่ย พวกงานการ์ตูนแต่บางทีก็จะได้ ตัวละหลายร้อยหลายพันที่เราสามารถไปทำกำไรได้ได้เยอะอยู่นะ ดีกว่าไปงมเปิดกระสอบ เอ่อแบบอื่นอยู่นะทุกคนนะเพราะอย่างเงี้ยต้นทุนมันถูกทุกคนกระสอบละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะโดยเฉลี่ยเราได้งานหัว สามสิบสี่สิบ ตัวแล้วก็เกือบได้ได้ได้หลายพันอยู่นะเกือบแล้วตัวที่เหลือย่อยๆเราก็ไปสามารถทำกำไรขาย สี่สิบห้าสิบ บาท หกสิบ ได้นะทุกคนนะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคนไว้คลิปหน้าผมจะพาไปเปิดป้ายไหนหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับ